สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาพูดถึงเป็นกิจกรรมใหม่นะคะ เป็นของตัวออยนะคะ เป็นกิจกรรมมังกรกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูกิจกรรมอะไรนะคะ ก็ฝากช่วยกันกดติดตามให้กันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่อ่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน subscribe แล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวก็มีอ่าคือเรายังไม่ได้แจกคูปองเลยทุกคน เรามีแต่ทำคลิปมาแน่ๆว่าการแจกคูปองนะ เดี๋ยวก็จะแจกแน่นอนนะคะ ทุกคนก็คือช่วงนี้ก็แบบอ่าติดภารกิจแบบเป็นคนขี้เกียจนิดหน่อยนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ก่อนที่จะไปชมนะทุกคน คือมันจะมีกิจกรรมอันนี้นะคะ จะเป็นอ่าอันไหนเนี่ยอัปเกรดสกินนะคะ จากที่เราทำคลิปไปเมื่ออ่าประมาณเมื่อเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วนะทุกคนก็คืออันเนี้ยคือเขาจะให้ อันนี้คือเขาปรับเปลี่ยนมาแล้วนะคะ ก็คือเป็น login ก็คือแจกฟรีนะคะ เพิ่งปรับมาวันนี้เองนะทุกคนก็คือสองวันที่แล้วอ่ะคือยังต้องซื้ออัปเกรดอยู่เลยนะทุกคนเนี่ย แล้วก็จะมี login รับไอเทมนะคะนี่ก็คือ login ก็คือได้ไปวันละห้าอันเลยนะนี่ แล้วก็จะเป็นโรงเรียน rov นะคะ ก็เป็น login สิบวันรับสกินใหม่ฟรีนะคะ เป็นสกินของ Florentino นะคะนี่เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเราไปดูสกินกันดีกว่านะทุกคน ว่าสกินใหม่โฟเรนเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะ อ่านี่ คือมันยืดเยื้อมากทุกคน อันนี้คือเรายังไม่ได้เข้าสาระในการ อันนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูสกินใหม่โฟเรนกันก่อนนะคะ ก็สำหรับมัดรวมเป็นกิจกรรมเลยนะทุกคน แป๊บนึงนะคะ คอมก็ช้านิดหน่อยนะคะ นี่เป็นสกินนี้นะทุกคน สวยอยู่นะเนี่ยทุกคนว่าไป นี่ นี่ ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่ ดูรูปนะ คือรูปตอนนี้ยังไม่มา นี่นะคะ หมุนรอบๆก็จะเป็นนี้นะ เป็นข้างหลังโอ้มีกระจกด้วย ใครลำเก่งก็ใครสายไฟเป็นเลิฟโฟเลนนะคะ ก็ไป ล็อกอินกันนะคะ ง่ายๆ แล้วก็จะมีมาดูกิจกรรมมังกรกันดีกว่าค่ะทุกคน อืม เดี๋ยวรอโหลดสักแป๊บนึงนะ คือหลายคนก็จะงงนะคะ มาเล่นยังไง เดี๋ยวมาดูเลยดีกว่านะคะ คือเรา คือก่อนตอนที่เข้ามานะคะ เขาจะเป็น เขาจะให้เราเลือกเป็นรางวัลนะคะ คือเราเลือกเป็นสกินสลิมตรงนี้แล้วนะทุกคน แล้วเรามาอ่านกติกานะคะ อ่า รางวัลก็ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่เก้า แล้วก็ปึ๊บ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  อันนี้ก็คือมันก็เหมือนเดิมนะทุกคน อ่านง่ายๆไม่ต้องอ่านอะไรนะคะนี่ แล้วก็จะมีตรงนี้นะรางวัล มีโอกาสที่ได้รับนะคะ สกินถาวรกับฮีโร่ถาวรก็คือ อ่า สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รูนจะเป็น สิบเจ็ดจุด แล้วก็จะที่เหลือก็จะเป็นเพชรกับคัมภีร์ทั่วไปก็จะมีโอกาสออกเยอะหน่อยนะคะ ก็จะเป็นสกินถาวรกับฮีโร่นะคะ นี่มีไอริ มูลาเรียวมะ อ่า วันเดอร์วูแมน เลเลน่า คิวเลน อะไรบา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  โอ้เยอะมากทุกคน และอันนี้นะคะ ถ้าเราเปิดครบห้าช่องเราก็จะได้สกินนี้ไปเลย สกิน อ่า สกินออย Complex Yellow นะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็ถ้าเปิดครบแปดช่องก็จะเป็นแวน ก็จะได้สกินแวน แล้วก็ถ้าเปิดครบ สิบเก้าช่องก็จะเป็นออย Complex Blue Purple นะคะ เดี๋ยวเราลองกดสักหนึ่งอันนะ แล้วกดอันนี้อ่ะ เปิดช่องปุ๊บ คุณต้องการใช้ คืออันนี้คือฟรีนะคะ น่าจะฟรีนะ ครั้งแรกนะทุกคน ได้ยี่สิบห้าเพชรนะคะ อ่ะลองเปิดนี้ ที่เหลือก็จะเป็นเก้าเพชรแล้วทุกคน อ่ะ อันนี้คือมีคูปองไม่เพียงพอ อันนี้ก็คือ เล่นฟรีแค่ครั้งแรกหนึ่งครั้งนะ แล้วเปิดได้ทีละ เยอะสุดก็คือเปิดได้ทีละห้าช่องนะคะ นี่สกินนี้เลย ก็คือเล่นฟรีหนึ่งครั้งนะคะ ก็ใครสายฟรีก็ใครดวงดีก็ไปลุ้นกันนะคะ โอกาสออกมันก็จะน้อยนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูสกินของตัว เอ ไอ โอ นี่ดีกว่านะคะ ตัวออนเลยนะ คือไม่ไม่ยากนะคะ แค่กดเปิดไปนะทุกคน อืม ก็เป็น Assassin แล้วก็มาที่ นี่นะคะ ตัวออย อืม นินจาทุกคน นี่นะคะ นี่ตัวนี้เลย จะเป็นสกิน อาร์ พี แอล นะคะนี่ โอ้โหทุกคน คือยิ่งใหญ่มาก โอ้โห สวยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่เราคิดว่าถ้าเปิดครบ สิบ สิบเก้า ช่องอะน่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีม่วงนะคะ น่าจะเป็น สกินไทยหรือเปล่านะทุกคน เราไม่แน่ใจนะคะ เราคิดว่าน่าจะเป็นสกินไทยนะ ดูรูปทรงมันออกไทยๆนะทุกคน ที่เขาประกวดฮีโร่กันนะนี่ นี่สวยมากนะคะ ก็ เดี๋ยวก็ไปลองเล่นกันดูนะคะ ใครดวงดีก็อาจจะเปิดหนึ่งช่องแล้วได้เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆยอดไลค์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ถึงมีแม้ว่า บางเม้นต์เราก็จะมีกดหัวใจให้แล้วก็จะไม่ได้ตอบบ้างนะคะ ก็คือ เดี๋ยวก็จะพยายามตอบคอมเมนต์ให้ได้เยอะๆนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ